ให้เข้าใจนะเรื่องของความว่างนะ ให้มากขึ้นนะ แต่ทีนี้ว่า ว่างเนี่ย คือบางที master เช็คสภาวะไปหรือว่าพูดบอกไปเนี่ยนะ บางทีเราเองอาจจะ เอ๊ะ ก็เราว่างอยู่ ทำไม master บอกว่ายังมีอย่างงู้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าบางคน เอ๊ะเราว่าเราไม่ว่างแต่ master กลับบอกว่าเราคือเหมือนกับว่างๆอะไรเงี้ยนะ ให้เราเช็คตัวเอง นะ ต่อไปนี้เราลองเช็คตัวเองดูว่าความว่างเป็นยังไง ความว่างในที่นี้หมายถึงว่าว่างจากความยึดมั่นถือมั่นนะ คือว่า ว่างจากการยึดมั่นถือมั่นในรูปนามขันธ์ห้า มันว่างไปเลย ความว่างตรงนี้ ฉะนั้นว่างเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามีอยู่สองว่าง สองว่างสามว่างนั่นแหละ ว่างแรกก็คือ ว่างจากความคิด ไอ้ว่างจากความคิดเนี่ย คืออยู่เฉยไม่คิดอะไรอ่ะ ว่างจากความรู้สึกอ่ะ ว่างจากความรู้สึกกัน ก็ไม่สุขก็ไม่ทุกข์ คือไม่สุขไม่ทุกข์เนี่ยมันอยู่ตรงกลางๆเนี่ย มันก็เป็นอุเบกขา มันก็ยังเป็นไอ้ตัวนี้อยู่ใช่ไหมเป็นเรื่องของเวทนา เวทนาคือ ว่างจากสุขว่างจากทุกข์ คือไม่สุขไม่ทุกข์ นะ เฉยๆว่างๆ อันนี้ก็ ว่างแบบนึง ว่างอีกแบบนึงอะว่างจากความคิดต่างๆทั้งหมด แต่ไม่ได้ว่างจาก ตัวตนนะ แต่มัน เราไม่คิดอะไรไม่ปรุงอะไรไม่แต่งอะไร รู้สึกมันเฉยๆต้องว่าง สบายๆ รู้สึกสบาย ตรงนี้ก็อีกว่างหนึ่ง อีกว่างหนึ่งก็คือ ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นความเป็นตัวตนทั้งหลายเนี่ย ตรงนี้คือมันมันว่างไปเลยมันมันไม่มีตัวตนละ งั้น เวลา ที่ มันจะมีความรู้เรื่องราวอะไรเข้ามาเนี่ย เราจะต้อง เข้าใจแล้วว่า ในเรื่องราวนั้นเรามีตัวตนอยู่หรือไม่ เรายังมีตัวตนอยู่ไหม สมมติว่าเรายังเห็นดินสออยู่เห็นปากกาอยู่เห็นอะไรอยู่อย่างนี้นะ มันยังเห็นตัวเห็นตนอยู่ทั้งนั้นนั่นแหละ เห็นอะไรก็แล้วแต่มันเห็นมันเห็นหมด สมมติว่าเห็นดินสอแล้วแล้วดินสอนั้นเป็นของเรานะเออเป็นของเรายังเห็นอะไรที่เป็นของเราอยู่อ่ะ อืมนั่นแหละมันยังมันยังมีความคิดเป็นตัวตนอยู่ อ่าถึงแม้เราจะว่างขนาดไหนก็แต่เนี่ย คือ มันจะต้องว่าง แบบไร้ตัวตนจริงๆถ้าว่าง ในสภาวะของความว่าง แต่ ความว่างที่เราใช้ในระบบ MSR หรือว่าอะไรเนี่ย มันไม่จำเป็นจะต้องว่างถึงขนาดที่ว่า ว่างเป็นสุญญตา คือไร้ตัวไร้ตนเลยมันไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าไร้ตัวไร้ตนเราก็ไปโปรแกรมอะไรไม่ได้หรอกมันไม่มีตัวตนไปโปรแกรมหรอกใช่ไหม มันไม่มีอะไรไปทำอะไรกับอะไร เพราะมันว่างไปหมด งั้นถ้าเรายังมี ติ MSR ว่างอยู่นั่นแหละก็คือเรา ยังมี ตัวตนอยู่แต่มันเบาบางมากๆแต่ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะ ในระดับหนึ่งแล้ว มันเพียงพอที่จะต่อยอดไปถึงความ ว่างที่สุดได้แล้ว ซึ่งระบบ MSR เนี่ยมันอยู่ก้ำกึ่งใช่ไหม มันพร้อมที่จะ หลุดพ้นก็ได้ พร้อมที่จะสำเร็จทางโลกก็ได้ งั้นเรา เพียงแต่ว่า เราทำให้ สำเร็จ ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมใช่ไหมแล้วเราก็ต้องค่อยๆไปแบบนี้ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าใครปรารถนาแบบไหน แต่บางคนเนี่ย ยัง ยังไม่ไม่ไม่ว่างยังไม่พร้อมที่จะ ไปว่างเลย ยังอะไรอาวรณ์นะ อะไรอาวรณ์ธาตุอะไรอาวรณ์ขันธ์ อะไรอาวรณ์กิเลสทั้งหลาย อะไรอาวรณ์กรรมทั้งหลาย <laughs> ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็อยู่ไป แต่ตอนนี้นะ คือมาสเตอร์จะให้เราอยู่ว่างแบบ กลางๆคือว่างอะว่าง ว่างกว่าที่เราไม่ได้คิด คือว่างที่มันใกล้ใกล้เคียงกับสุญญตาที่สุดนั่นแหละ ว่างตรงเนี้ยมันก็เห็น มันก็เห็นรูปนามขันธ์ห้าทำงานแล้ว เห็นการทำงานของรูปนามขันธ์ห้า หลายๆคนก็ได้ใช่ไหม ว่างตรงนี้นะคือเป็นความว่างที่ อ่ามีความสุขแหละว่างแบบมีความสุข สบาย แต่ยังไม่เห็น คือยังไม่ว่างถึงขนาดที่ เราจะมีญาณ เห็นเป็นวิมุตติญาณอะไรต่างๆออกมาอย่างเงี้ยมันมันยังไม่ถึงตรงนั้น นะ งั้น ก็ว่างกันไปก่อนแหละ แต่ถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆเข้า มันก็จะว่าง จนถึงที่สุดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าความว่างที่เกิดขึ้น ถ้ามันเกิดจากการที่เราไปทำใจให้ว่าง มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเพราะว่างในสุญญตาเนี่ย มันเป็นความว่างที่ เขาเรียกว่านอกเหตุเหนือผลเนาะ มัน มันไม่มีเหตุปัจจัยอะไรที่ไปทำให้มันว่างได้หรอก คิดให้ว่างมันก็ยิ่งไม่ว่างยิ่งคิดยิ่งไม่ว่าง ปรุงแต่งให้ว่างก็ก็ไม่ได้จะไปทำยังไงให้ว่างก็ไม่ได้ ความว่างเนี่ยทำทำไม่ได้ นอกจาก มันจะเกิด มันก็ไปเกิดด้วยนะคือมันถึงสภาวะนั้นปัญญามันถึงแล้วมันมันว่างไปเองจริงๆ ตรงนี้แหละ มันก็ถึงอธิบายยาก แต่ว่า เราก็ วางแผนเตรียมการกันไว้ได้ ว่าเราจะไปถึงความว่างตรงนั้นที่มันนอกเหตุเหนือผลอย่างอย่างไร เราเข้าใจแล้วนี่ว่าตรงนั้นมันเป็นแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้น คืออนุมานอนุมานเอาได้ อนุมานเอาได้ว่า เออถ้ามันว่าง แล้วมันมีตัวตน มันจะต้องว่างจริงๆนะ ไม่มีอะไรไปดูอะไรไปคิดอะไร นะมันจะมีแต่ธาตุรู้ที่บริสุทธิ์เท่านั้นเอง รู้ธาตุรู้ก็รู้ แต่รู้เรื่องราวอะไรรู้เรื่องของขันธ์ห้า เป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ ที่ พลิกตัวออกมาจากขันธ์ห้าแล้วมันไปเข้าใจในขันธ์ห้าตรงนี้ นะก็ ไม่เป็นไรตอนนี้เราถือว่าเราอยู่ในช่วงของการวางแผนเนี่ย เหมือนเวลาเราจะไปเที่ยวไหนอ่ะใช่ไหม จะไปเที่ยวต่างประเทศจะไปเที่ยวยุโรปเที่ยว อ่า วางแผนเป็นเดือนบางคนอ่ะ โอ้ยต้องเก็บต้อง เตรียมเสื้อผ้าต้องอะไรใช่ไหมเวลาเราจะไปต่างประเทศ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันเราก็มีการวางแผนเหมือนกันเพราะว่า เราต้องวางแผนเพื่อความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม แล้วพอเราสำเร็จแล้วเราก็ต้องวางแผนการที่จะ เตรียม เตรียมเปลี่ยน ที่เปลี่ยนทางของเรา เนี่ยเปลี่ยนที่ตรงนี้มันมันเปลี่ยน ไม่เหมือนกับเรา วางแผนไปเปลี่ยนสถานที่นะ ไปต่างประเทศเราแค่เตรียมเงินไว้เตรียม อะไรก็แล้วแต่นะ ยา อาอาอาหารบางอย่าง อ่าบางคนก็เตรียมน้ำพริก ไป เพราะบางทีต่างประเทศก็ไม่มีน้ำพริกใช่ไหม เตรียมน้ำพริกกินอะไรไปนั่นแหละก็เตรียมไปนะ แต่ว่าการเตรียมไปอยู่ ที่ใหม่ ในในในทางธรรมที่ที่ที่เราเรียก ที่เราหมายถึงความหมายของเรากันเนี่ยนะ มันเตรียมอะไรไปไม่ได้ มันเตรียมไปได้ด้วยระบบ MSR นี่แหละ คือมีสติ MSR ว่างนะ แล้วก็น้อมกุศล คือแล้วเราเตรียมทรัพย์ละเอียดไป อาจจะเปลี่ยนทรัพย์หยาบเป็นทรัพย์ละเอียดหรือเปลี่ยน พลังงาน ชีวิตไปเป็นพลังงานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะมันเป็นการเทคนิคการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนไว้ เปลี่ยนสิ่งนี้ไปเป็น กุศล เปลี่ยนกุศลไปเป็นทรัพย์ละเอียดเนี่ย ตรงนี้ก็ มันต้องมีการวางแผนเหมือนกัน งั้นแต่ทุกคน คือ master วางแผนไปให้หมดแล้วนะ ก็คือเราไม่มีหน้าที่ทำตาม ทำตาม ทำตามก็แค่ก็คือแค่ มีสติ พอมีสติขึ้นมาก็ MSR ว่างแค่นั้น ทำงานด้วยความว่าง ถึงเวลา มันจะไม่มี อะไรอาวรณ์อะไรเลย เพราะมันไม่มีกิเลสไม่มีตัณหามันไม่มี มันขาดหมดแล้วมันขาด มันเข้าใจ แล้วเราก็จะมีการเตรียมตัวที่จะไปแบบ อ่า ก็มีนะ ช่วงวันของวันเนี่ยมี มี พระรูปหนึ่งนะ ที่ท่าน อ่านั่นแหละนะแล้วก็ท่านก็สำเร็จ ได้ในระดับที่ ที่ดีเลยเชียวละนะ เตรียม การที่ท่านจะไปได้ ได้ อย่างสงบ มันก็ไม่ต้องอะไร แล้วเวลาการเตรียมตรงนี้มันจะ คือมันไม่มีความต้องการอะไรแล้วมันไม่ปรารถนามันไม่ต้องปรารถนาอะไรมันไม่มีความอยากอะไร นะ ตัณหาไม่มีอุปทานไม่มี มันก็ไม่มีภพไม่มีชาติ นะแล้วดับก็คือดับ ไปอย่างบริสุทธิ์อย่างเงี้ย ตรงนี้ ที่เพิดที่พูดเนี่ยคือคือพูดให้ฟังให้เข้าใจเฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้ว่าจะจะมีเรื่องราวอะไรกับใครทั้งนั้นแต่ว่า ก็หมายถึงว่าพูดให้เข้าใจนั่นแหละ ว่ามัน การที่เราจะ เตรียมตัวเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับ ความเพียรด้วย มีความกล้านะใช่ไหมที่ master บอกว่า มีธรรมะของความกล้าหาญใช่ไหม มีอะไรล่ะมีศีล มีเดี๋ยวนะ มันจะมีในเรื่องของศรัทธาเนี่ยเราศรัทธาเนี่ยเราศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันถูกต้องแล้ว ศรัทธาในพุทธศาสนาเนี่ยนะ ศรัทธาในระบบของที่เนี่ยมันเป็นระบบของเราเนี่ยเป็นระบบของ พุทธศาสนาอยู่แล้วนะ อ่าเราศรัทธาเนี่ยถูกแล้วใช่ไหม ศีลสติเนี่ย พวกเราก็มีอยู่แล้ว ก็เราเจริญสติทุกวันทุกวันทุกวันใช่ไหมสติ MSR ว่างสติ MSR ว่างสติ MSR ว่าง อีกอันหนึ่งก็เป็นเป็นผู้คงแก่เรียนเนี่ยเรามาเรียนกันทุกวันเห็นไหม master ก็เลยพูดได้บอกสอนทุกวันทุกวัน แล้วก็มีความเพียรทุกคนก็มีความเพียรเห็นไหมมาทุกวัน เนี่ย บางคนมาวันนึงหลายๆรอบ มาหลายๆไลฟ์หลายๆรอบใช่ไหม แล้วก็พอสุดท้ายรู้สึกจะเป็นเรื่องของปัญญามั้งเนาะ ปัญญานี่ก็ ปัญญานี้เป็นปัญญารู้แจ้งนะรู้แจ้งในรูปนามขันธ์ห้าว่ามันเป็นอย่างนี้ พอปัญญามันรู้อย่างนี้แล้วมันจะไปห่วงหาอาทรอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วใช่ไหม เนี่ย มันก็เกิดความกล้าขึ้นมา ความกล้าหาญที่จะอะไรก็ได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับฉันก็ได้ จะไปไหนก็ได้ ไปที่ลำบากก็ได้ไปที่สบายก็ได้ สบายหรือลำบากมันก็เหมือนกันมันเป็นการเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเฉยๆ นี่แหละ เป็นความกล้า ในระบบ MSR นะแล้วก็เป็น ความว่างที่เราจะได้ เข้าใจ แล้วก็พบ กันจริงๆนะ ถ้าเราคิดว่า วันนี้ว่าง นะว่าง มันก็ยังไม่ว่างมันมันจะไม่ไม่คือมันก็ว่างจากการทำงานใช่ไหมว่างจากการทำงานก็ว่างแบบนึงว่างจาก สุขว่างจากทุกข์ก็แบบนึงว่างจากความคิดปรุงแต่งก็อีกแบบนึงนะว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้สำคัญ แต่ตรงนี้มันมีหลายระดับ มันอาจจะ เราคือเราต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอ่ะ ปล่อยวางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆมีสติ MSR ว่างไปเรื่อยแล้วก็เจริญปัญญาให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ปัญญาตัวเนี้ย นะ เดี๋ยวพอถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยพอเราว่างถึงจุดหนึ่งเนี่ย ปัญญาเนี่ยมันจะมาจาก ญาณนะ มันจะมีญาณ มันจะมีวิมุตติญาณอะไรเข้ามา แล้วพอเราว่างจริงเลยเนี่ยเราจะรู้ทุกสรรพสิ่งเนี่ยมันรู้จากญาณ มันไม่รู้จากตาหูจมูกทางนี้เราไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยแต่ว่า เราก็รู้ ธาตุรู้มันบริสุทธิ์แต่มันเห็นเห็นจิตวิญญาณในขันธ์ห้า ว่าทำงานอะไรรู้เรื่องราวอะไรเป็นยังไงยังไง ไม่สามารถสั่งการลงไปได้สั่งการนี่สั่งการด้วยญาณ ใช้ญาณทัศนะลงไปปั้งกับที่รูปนามขันธ์ห้านี้ สั่งให้รูปนามขันธ์ห้านี้นะ รวยก็ได้สั่ง ประมาณนี้นะประมาณนี้สั่งให้รวยสั่งให้ สุขภาพดีสั่งมันจะสั่งไปได้ สั่งไปได้ แต่มันจะได้แค่ไหนก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของไอ้ตัวรูปนามนั้นด้วย อ่ะ คือเพราะรูปนามขันธ์ห้ามันอยู่ในเหตุปัจจัยไง มันมันมันขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยขึ้นอยู่กับมันยังยังติดภายใต้กฎอยู่ แต่ถ้าเรามาอยู่ในความว่างตรงนี้แล้วมัน มันเป็นธาตุบริสุทธิ์แล้วมันมันไม่มันไม่มี กฎธรรมชาติอะไรมาทำอะไรได้แล้วมันบริสุทธิ์แล้ว นะ อ่าวันนี้มาสวยพูด เกินไปเจ็ดนาทีแล้วคุณจะแต้มให้ นำนั่งสมาธินะ เดี๋ยวลองทุกคนลองก่อนที่จะนั่งสมาธิวันนี้นะ มาสเตอร์เปิดเครื่อง อ่าได้ เยอะมากวันนี้เปิดเครื่องในรอบๆตัวเลยนะ ก็มีเครื่องมากมาย ฉะนั้นวันนี้เนี่ยพลังงานจะ ค่อนข้างที่จะดี อาจจะมีการกระเพื่อมบ้างกระเพื่อมนี่หมายถึงว่าเพราะมันมันจะมีการไวเบรชั่นสูงนะ สั่น ปุ๊บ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 จะมีอันให้เราว่างสัก อ่า สักแป๊บหนึ่ง ถูมือ นี่เรารู้แล้วนี่ถูมือแล้วรู้รู้ยังไงใช่ไหม รู้ ถูมือแล้วรู้เราก็ว่างหนึ่งนาทีอ่าสักครึ่งนาทีนะ แล้วก็ว่างๆนะอ่ะไปทำนำเลย
เจ้าค่ะ
เราว่างเนี่ยแล้วเดี๋ยวพอเวลาที่คุณจะทำก็บอกบอกหูได้ยินมันก็ทำตามเป็นกระบวนการกระบวนการไปอย่างนั้นให้รูปนามขันธ์ห้าก็ทำงานไป ความว่างตรงนี้เราเราก็มีความว่างเราจะเห็นชัดเจนแล้วก็พลังงานจะชัดเจนนะ
เจ้าค่ะ
เอา ลองกุศลกันเนาะ ในแต่ละวัน ต้องความว่างน้องกุศล อ่ะเดี๋ยววันนี้ให้ให้ขึ้นนะ สักสองคนนะ
เจ้าค่ะ
สองคนทุกวันนะแต่ว่าก็เกินเกินนะอ่ะอ่ะเอาสองคน